โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผมคิวเคกับพี่ขวัญ เค เอ็น เค ซูซี่
วู้ฮู้สวัสดีค่ะ
ว้าวนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft Project Rebirth of the Night กำนานใหม่อัศวิน ซึ่งเรายังไม่ได้ดูเหมือนอัศวินเลยเลยเหมือนชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะฮะตอนนี้
<laughs> เราเป็นชาว farmer เราไม่ใช่อัศวิน <chuckles>
ไม่ก็คือ เริ่มต้นมาไม่มีใครเป็นอัศวินก่อนหรอกเขาต้องเป็นแบบชาวสวนชาวนาแล้วค่อยมีแบบ
อ๋อ
มีเกิดสงครามขึ้นอะไรอย่างงี้เราก็ค่อยไปร่วมรบอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ นี่ไงเขาเป็นอัศวินแล้ว อัศวินดาบเล็ก ดาบจิ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือหอก
อ๋อเหรอ หอกแล้วปาได้ปะ
เออ
ไม่เห็นจะคลิกขวาปาได้เลย โกหกอะเนี่ยอุ้ย
หอกธรรมดาเอ้ย ก็คือนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำสวนผลไม้
ว้าว ผลไม้เหรอคะ
เออแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปอ่าขุดแร่กันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นอัศวินที่ไม่มีชุดเกราะนะฮะ <chuckles>
ใช่ เราต้องมีชุดเกราะแล้วก็โล่ค่ะทุกคนเพื่อป้องกันไอ้พวกแบบ monster ที่มันน่ากลัวน่ากลัวนะคะ
เอาไว้ตีพี่ขวัญนะฮะ <giggles>
เฮ้ย ตีไม่ขวัญได้ไง โอเคปะ งั้นเราออกเดินทางตามหาผลไม้กันดีกว่า
ใช่เราต้องอ่าไปหาพวกเมล็ดผลไม้มาเยอะๆก่อนนะครับไม่ต้องเป็นเมล็ดอะเป็นผลไม้แบบนี้ก็ได้เลมอนแบบที่พูดเลย
ใช่เป็นผลไม้เฉยๆ
จริงๆตอนนี้เราก็มีมะนาวมีแก้วมังกรนะฮะในตัวเนี่ยตอนนี้เรามีแล้วก็มีขนุน
มีอะไรอีก เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นลูกพีชอยู่ตรงโน้น
อะไรนะมีสามอัน
เขาจะไปเอาลูกพีช ตามเขามา
ชาวโลกนี่คืออะไรไม่รู้อะลูกพีชอะไร
นู่นนู่นลูกพีช
ไหนลูกพีช
นู่นบนเขาหนูสูง
มาแล้วเยี่ยอ่ะอ่ะ
อ้าวมันยังไม่โตหรือเปล่า อ๋อแสดงว่ามันยังไม่อ้าว
<giggles> แล้ว
โอ้จบแล้ว
<giggles>
แค่แค่แค่ลูกเดียวก็ได้
นี่ไง มีอีกต้นหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่แค่ลูกเดียวก็ได้
อาจจะปลูกแค่ต้นเดียวเหรอ
ใช่ น่าจะแค่แบบ เอ่อ แต่ละพันอย่างละหนึ่งต้นพอ
โอเคตอนนี้ในตัวเธอมีผลไม้อะไรบ้าง
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ได้ไงอ่ะ
ตัวเขาไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เรายังไม่ได้ไปป่าตรงนู้นเลยอ่ะ เขาว่าต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่ๆเลยเขาอยากได้กล้วยอ่ะ
อะไรวะ อยู่เขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่บอกด้วยนะ
นี่นี่ทางนี้ตามเขามาเฮ้ยเฮ้ยเขาเจอ เขาเจออะไรไม่รู้ เขาเจอลูกอะไรดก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 มาก
นี่อะไรอ่ะ จงกอง
ดกมาก
ลองกองว่ะ
พีแคนถั่วเหรอ
อ๋อถั่วใช่มันคือถั่ว
ใช่ใช่ใช่ได้มาแล้วถั่ว
แล้วก็นึกว่าลองกองเด้อ <giggles>
โจ มีลองกองด้วยเหรอ
แต่อันเนี้ยเอาไปปลูกได้ไหมอะต้นเชอร์รี่หนามน้อยเนี่ย
ไหนเชอรี่หนามน้อยอ๋อต้นเล็กๆอะนะ
เย้ เออ
โอ้ยอันนี้ก็ถั่วอีกหรือเปล่าเนี่ย
วินี้อะไรอ่ะ
โอ้ย แต่ไอเธออันนี้มันเจ็บอ่ะ อะไรอะอะโวคาโดเหรอ
นี่อะไรอ่ะ เชสนัทก็เป็นถั่วเหมือนกันนะเป็นถั่วเพชร
อ๋อ เป็นถั่ว โอเค เป็นถั่ว แล้วนี่อะไรอ่ะ อันนี้วอลนัทโอเคค่ะ
แล้วเก็บไปเกลือกินด้วย
เก็บไว้เผื่อกินด้วยนะทุกคน
<chuckles> เลยเก็บไปเพื่อกินด้วย
<laughs> เรามาแล้วเราต้องเอาให้หมดใช่ไหมต้องหมดป่าจังหวะเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวมันก็งอกเนอะ
เออ หุ้ยนี่อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าลูกขนุน ขนุนแน่นอน ใหญ่ขนาดนี้
มะละกอ
อ๋อไม่ใช่
หรือเปล่า
มันคืออะโวคาโด
เออว่ะอะโวคาโดว่ะ
อะโวคาโด
เฮ้ย
อ่ะโอ้โห
เอาเอาเอาอาหารคลีนกินแล้วไม่อ้วนเหมือนพี่ขวัญ
ใช่ใช่อะเดี๋ยวเธอว่าเขาอ้วนงั้นเหรอ
เปล่าแค่บอกว่าไม่อ้วน
เฮ้ย เธอบอกไม่อ้วนแบบพี่ขวัญน่ะเขาได้ยินนะหุ้ย
เฉยๆไม่ได้บอกว่า อ้าวหูฟาดจริง
ข้างล่างนี้มีถ้ำด้วยอ่ะดูน่ากลัวจังเฮ้ยเฮ้ยเขาเจอเขาเจออะไรเนี่ยนี่มันคืออะไร
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
เขาอยู่ใกล้ๆเฮ้ยเขาได้เชอรี่
เธอไปไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่เธอกลับหันหลังมาหันหลังมา
เฮ้ยเนี่ยเราลูกอะไรอะเหลืองเหลืองกูสเบอร์รี่
อ๋อเป็นเบอร์รี่เหรอ
อ๋อ ไอ้กูสเบอร์รี่เหมือนเธอเคยซื้อมากินเขาจำได้ลูกส้มๆเหลืองๆที่มันเปรี้ยวๆอะ
มันคืออะไรอ่ะมันคือเบอร์รี่เหรอ
ที่มัน เธอเคยซื้อมากินเขาจำได้ลูกเหลืองๆเปรี้ยวๆไม่ใช่ชื่อกูสเบอร์รี่นี่แหละ
พุทราเหรอ <laughs> ไม่รู้จักหนูเคยซื้อมากินด้วยเหรอคะ
ใช่
อุ้ยนี่อะไรเนี่ยอันนี้พาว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 คืออะไรขนุนเหรอ
พาพายาหรือเปล่า
ไม่มันพาวพาวอ่ะ P A W แล้วก็ P A W อีกรอบหนึ่งอ่ะคือต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้จ้ะอันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะเก็บไปแล้วกันค่ะทุกคนอู้นี่มีเชอรี่เขาไปถึงไหนเนี่ยทุกคน
นัดเมก เกรฟรุตรู้สึกว่าจะเป็นไอ้ผลอะไรนะมันเรียกว่าผลอะไรนะภาษาไทยเกรฟรุตเนี่ยเปรี้ยวๆอะ
แถวเขาไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ
สับปะรดเออลูกสับปะรดใช่
แถวรถเหรอ
ใช่ใช่เกรฟรุต
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันโอ้มีมีแม้กระทั่งมะนาวจ้า
ใช่สับ อันนี้ mango
หนูเจอต้นมะนาวจ้า
เจอแต่ part ที่แล้วเรามะนาว
อ๋อจริงเหรอเออเก็บมาเก็บมาหุ้ยหุ้ยหุ้ยเขาเจอเขาเจอวัวดำ
จริง เอทางกลับบ้านอยู่ไหนนะทุกคน
<laughs> พี่พีหลงแล้ว
ทุกคนครับทางกลับบ้านอยู่ไหนครับทุกคนช่วยพี่ด้วย
พี่พีหลงพี่พีหลงพี่ขวัญบอกพี่พีแล้วว่าให้ตามพี่ขวัญมาเพราะพี่ขวัญน่ะเป็นคนจำทางเก่งรู้จักอะจำทางเก่งเว้ย
ไอ้กินจะหมดแล้วเนี่ยผลไม้ที่เก็บมาเนี่ย
อุ๊ยหนูมาเจอทุเรียนแล้วเฮ้ยอย่าอย่ากินหมดเหลือไว้หนึ่งเมล็ดเหลือไว้หนึ่งเมล็ดพอเหลือไว้หนึ่งอันอะ
เหลืออยู่แล้วแหละโถไม่ต้องห่วงหรอกเอ้ยเหมือนจะเจอบ้านนะฮะ
ใช่เหรอมั่ว
เจอแล้วว่าแล้วหลังบ้านมันไม่ได้หายไปไหนมันย้ายมาอยู่ตรงนี้
มันย้ายได้ด้วยเหรอ
ไอ้ ไอ้ต้นกินคนน่ะใช่เขาเดินมาเจอมัน
อุ๊ยเขาเจอส้ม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 
เขาถึงบ้านแล้วเนี่ยเป็นไงคนถึงบ้านก่อนนะครับขนาดหลงเลยเนี่ย
ส้มส้มส้ม เอ้า <laughs> ถึงไวจังอ่ะ
ทำไมเราตอนแรกเราไปทางเราเราไปทางนู้นทำไมเรากลับมาทางนี้วะ
เอ้ยเหมือนว่ามีใครมา drop ของทิ้งไว้แถวนี้แหละโอเคแน่เลยเนี่ยวัวแดงเจอหมดเอ้ยหมูแดงเจอแล้วเหมือนกันเนี่ยหมูแด
<chuckles>
งหมูแดง
เฮกำลังหลงทางแล้วแหละถ้าเฮไปเจอหมูแดงเนี่ย <laughs>
ไม่เขาไม่หลงทางเพราะเขาเก่ง
รู้ได้ไง
<laughs> ตกใจหมด
จะเจอเหรอ จะเจอดอกไม้เหรอ
เจอดอกไม้กินคนสองต้นติดกันโอ้โหตกใจหมดอุ้ยที่บ้านใครอ่ะ
เออเดี๋ยวแสดงว่าไม่ใช่
นี่บ้านใคร
<chuckles>
อุ้ย
ว้ายเฮหลงทาง <laughs>
อุ้ย ในบ้านมีขนมปังด้วยใครหลงทางใครเขาหลงทางครับเฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรีบกลับมาเร็วเขาอยู่บ้านแล้วเนี่ย
เหมือนถ้ำเลยอ่ะแป๊บนึงนะขอสำรวจแป๊บ ยืนรอเขาก่อน อ๋อ น่าจะเป็นถ้ำเล็กๆไปแล้ว
เนี่ย
กลับบ้านดีกว่า
คุณได้กี่ผลเอามาวัดกันไหมใครได้เยอะกว่า
โอ้ มาดีครับ ก็มาดีคร
อ่ะโยนัโยนมาข้างหน้าทีละหนึ่งนะ
บ อ่ะ
ห้ามเหมือนกันนะอ่ะ
อืม
นี่เขามีนี้
เขามีนี้
เขามีอันนี้
เขามีอันนี้
เขามีอันนี้สามแล้ว
อุ้ย เขามีอันนี้
อ่ะเขามีอันนี้
เขามีอะโวคาโด
เขามีอันนี้
เหมือนเขาเนี่ย <laughs> เขามีวอลนัท
เหมือนไม่เป็นไรไงแต่ห้ามที่โยนออกมาห้ามซ้ำกันยังมีอันนี้
เขามีเบฟฟรุต
เขามีอันนี้
เขามีพีแคน
เขามีนัทมิก
เขามีทุเรียน
เขามีเกมฟุต
เขามีพะเพราเขาก็ไม่รู้มันลูกอะไร <laughs>
เขามีแก้วมังกร
เขามีอันนี้มันชื่ออะไรไม่รู้อะบีทฟรุต
ห้าห้าเหมือนกันนะเหมือนกันนะ
เออ
เขามีนี้
แล้วเขาก็มีส้ม หมดแล้ว
เขามีอันนี้
หมดแล้ว
<laughs> แต่เยอะกว่าว่ะ
จ้า
เยอะกว่าทั้งสองอันอ่ะเยอะกว่าทั้งสองอัน
จ้า มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเมล็ดนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปปลูกกันดีกว่านะคะ
วิธีทำนั้นง่ายมากก็คือเราต้องมีถังก่อนครับแต่พี่ทำมาแล้วนะครับไม่ได้มีถังเปล่านะครับแล้วก็เอาดินดินอะไรก็ได้นะครับมาคราฟวางคู่กันนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับวางแบบนี้เลยมันจะกลายเป็นถังดิน
อ๋อ เราจะได้เป็นถังดินอู้
แล้วเราอยากได้ผลไม้อะไรนะครับเป็นเมล็ดอะไรนะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นี่เราก็จะได้ dragon fruit มาแล้วนะครับถังนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
มาลองครับ อ๋อ
เราก็แค่เอาผลไม้ที่อยากได้ใส่ลงไปเพิ่มแค่นี้เองง่ายๆเลย
อ๋อ โอเค งั้นเขาทำเลยนะ เฮ้ย เรามีซ้ำกันไหมอะ
เออน่าจะซ้ำนะเขาทำเกมฟุตกับไอ้นี่มาละ breadfruit
เกรปฟรุต โอเค งั้นเขาไม่ทำเกรปฟรุต
เฮ้ย dragon fruit dragon fruit กับ
อ๋อ
breadfruit
วอลนัทอ่ะ เขาทำวอลนัทนะ ไปปลูกดีกว่า ไปปลูกดีกว่า เริ่มจากต้นเชอรี่ค่ะทุกคน
ก็ อุ๊ยพี่ขวัญเขาเอาไปเกือบหมด <chuckles> เหลือพี่พีไม่กี่ต้นเอง
เชอรี่ <laughs> เชอรี่เอาตรงนี้เลยมาดิมาดิ
ไหนอยู่ไหน จะปลูกตรงไหน
มาดิ มาดิ
เขาปลูกห่างกันมากๆเลยนะ
อืม เท่าไหร่ดีอะ สักสี่บล็อก พอไหมห้าบล็อก
ไม่พอไม่พอหก
หกบล็อก
ไปเลย
หกก็คือตรงนี้ เธอต้องวางตรงนี้
ไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ เขาปลูกก็ได้อะ
หลบดิ
เดี๋ยวเขาปลูก
สี่ห้าหก
แน่ เธอปักอันที่หกอะ เธอปักไม่ตรงเขา
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เธอนับอันนี้ใหม่ เธอนับอันนี้ใหม่
<chuckles> หนึ่งสองสามสี่ห้าเออป่าที่หกลืมหนึ่งสองสามสี่ห้าเออต้องป่าที่หกเข้าไป
<laughs> อ้าวอ้าว อ้าว เธอโกงเขาดิ
ได้มันได้
เธอโกงเขาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่
โอเค ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะส้มส้ม หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทุกคนการเก็บนะคะ ต้องคลิกขวานะ อย่าคลิกซ้ายนะ ถ้าเกิดคลิกซ้ายจะ นั่นแหละ ต้องมาปลูกเอง <laughs> ต้องมาวางใหม่อีกรอบนึง
อืม
ต้องคลิกขวา ต้องคลิกขวา ใช
โอเค่ได้แล้วได้แล้วอะไรอ่ะถั่วไอ้ยต้นกาแฟ
ใช่ นั่นคือเขาเอาเมล็ดกาแฟไปปลูก
เอากาแฟมาทำอะไรได้
ไม่รู้ กินได้ปะล่ะลองดูสิ
มีต้นองุ่น ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
กินองุ่นก่อนเฮ้ย
อร่อยไหมเฮ้ย
หวาน
เขาอยากปลูกต้นองุ่นอีกอ่ะ อย่าเพิ่งกินหมดได้ไหม ขอปลูกเพิ่ม
มันปลูกได้เหรอ
ปลูกได้ปลูกได้ ก็แค่เอาไปใส่ในตัวมันก็จะกลายเป็นเมล็ดนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปพรวนดินแล้วก็ปลูกเพิ่มได้จ้า
นี่ไงตัวนี้ว่างอยู่เนี่ย
นี่ โอ้ย ดูดีปะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มขุดหาแร่กันดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องรอต้นไม้โตเนาะ มันอีกนานเลยอะทุกคน อีกนมนาน
ใช่
ใช่
งั้นเราจะขุดจากตรงไหนดี
นี่นี่เขาเห็นตรงนี้มันเหมือนจะมีถ้ำอยู่นะ ตามเขามา เขาอะเป็นนักสำรวจ แอะลงมาจ้า <laughs>
ลงไปไหนแล้ววะ
เอ้า อยู่ข้างล่างไง มันจะมีรูอยู่เห็นไหม เออ เนี่ย เราเนี่ยได้ copper แบบชิวๆแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ไงกิ้งก่าเคนเอามันมาปล่อยไว้ที่นี่เหรอ
มีไก่เหรอ ไม่ใช่ มันมีหลายตัวไหมล่ะ แหม
มาแล้ว
โอ้ย ทำไมมันมืดจังอะโธ่มันมืดแบบน่ากลัวมากอะ
เออคือรู้สึกว่า mod นี้ถ้ามันมืดปุ๊บมันก็จะแบบมืดเลยอะ
มืด
จะมองไม่เห็นไปเลยอะ
มืดแบบน่ะ ว้าว
ไม่ใช่แบบมายคราฟธรรมดาที่แบบเรายังเห็นลางๆอะนะ
เออ copper เต็มเลย เอ๊ะ copper นี่เราสามารถเอาทำชุดได้ปะ
ว้าว
copper เราไปทำชุดได้ไหมเนี่ย ว้าว
อุ้ย
โหมันตัวแดงอะ มันตัวแดงอะ
เฮ้ยทำไมเลือดเราไม่ลดอะแต่เลือดเรากระเด็น
ใช่ เลือดเธอกระเด็น เฮ้ย เธอมันมีถ้ำ เฮ้ย สบายเราแล้วแหละ เฮ้ย เป็นถ้ำแบบ
เฮ้ยมันเป็นถ้ำเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นถ้ำจริงๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ทอชเรา
เฮ้ยเราจะติดถ้ำปะเนี่ย เธอไม่มี torch เหรอ
ทำเพิ่มกันอะ
ทำเพิ่มดิ ตรงนี้ถ่านเพียบเลย เดี๋ยวเขาขุดเพิ่มดีกว่า แต่เขาไม่ได้เอาไม้ลงมาเลยแฮะ แต่ต้องทำโต๊ะคงโต๊ะคราฟนะคะทุกคน
อืม แต่ข้างบนมืดมากเลยเคน
เรา เราไม่ได้ขึ้นข้างบนเนี่ย เราจะลงถ้ำไปเรื่อยๆไง หาแร่แต่มันไม่ตีเราก็โอเค
เธอจัดการดิ
อย่าไปตีมันเลย ดาบมันดูโหดมากเลยนะ
อยากได้ดาบเขาเหรอ
เฮ้ย อ่ะ ก็ลุมนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าย
เฮ้ยทำไมมันบินอ่ะ
เอ้าเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ เขาเป็นเขาเป็น
นี่
monster บินเหรอ ตี ตี ขอโทษนะ
นี่
เราอยากได้ดาบ เราอยากได้ดาบที่เธอถืออุ้ย
เอ้ย อุ๊ย
ได้จริงว่ะ อุ้ย
ไปไหนแล้ววะข้าเคนเหรอ
อยู่กับเขา อยู่กับเขามันบอกว่าถ้าเกิดกด
ไหนไหนไหนเขาดูมาดิ
shift อ๋อ กด shift นี่ อ่ะ
กดชิปจะเกิดอะไรขึ้น
กด shift มันจะดู detail เฉยๆ อุ้ยโทษเสียงมันเหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆเลยนะ น่ากลัวมากอ่ะ โอ้
สี่จุดเจ็ดห้า damage
โห โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยแต่หอกของเราแรงกว่านะ
ใช่ของเราน่าจะแรงกว่า
ดีกว่า
แต่ก็เอาเป็นอาวุธไว้ใช้ก็ดีแหละ น่ากลัวมาก เรา
หอก
คงน่าจะเจอแค่ copper ปะ
อุ้ยเธอข้างล่างยังลงได้เนี่ยแต่อันตรายมาก
นี่นี่มาลงทางเขามาลงทางเขา มีทางลง
มีน้ำนี่
ใช่ใช่ตรงนี้มันปัก torch ลงมาได้อยู่ เฮ้ยเนี่ยร่อนหรือเปล่าเนี่ย
เธอมีคนยิงมาเธอซ้ายมือ
iron แน่เลย ไหนไหนไหน ไหน ว้าย มีคนล่องหนอีกแล้ว จัดการเธอช่วยจัดการเขาหน่อยอ้าวอ้าวเธอ monster เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวิ่งหนีก่อนเขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออ เอออุ้ย เกือบตาย เกือบตาย เกือบตาย
เฮ้ย <laughs>
ขอตายจนได
เฮ้ย
้
เยรีบมาแล้ว
กำลังไป เธอระวังนะ <laughs> มีซอมบี้เขาเธอระวัง
ยังมี iron
ใช่ไหม มันคือ iron ใช่ไหม เขาว่ามันน่าจะใช่ iron เฮ้ย common chest แล้วเปิดยังไงอะ
ไม่รู้สิ ลองขุดไหม
ลองขุดดู เอาแล้วเธอไปตีโดนสลาม
<laughs>
<laughs> ขุดดูดิ ขุดดิ
หนังตุ๊บ
เออ ดังตุ๊บเลยป้ามหู
ไปดิ
ได้อะไรบ้างอะ
เอ้ ย
ได้อะไรบ้างอะ
ไม่ไม่ดาบ iron
โอ้ย ขอได้ไหม เธอได้ไปอันนึงแล้วอ่ะ
ให้มีด
อ๋อ อันนี้เขามีแล้ว อันนี้เขามีแล้วเขาไม่อยากได้
<laughs>
เฮ้ยอ่านมา
ให้อ่านมา
โอ้โห
ให้ขนมปังด้วยอะ
เออ ขอขนมปังหิว
มี iron ingot อยู่เจ็ดก้อนอ่ะให้เป็นเตาคามไหมล่ะ
กำลังหิวพอดี iron เท่าไหร่นะ
เจ็ด
เจ็ดก้อนเลยเหรอ ได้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 เขาทำโต๊ะ craft ได้ ไหนลองดูซิว่า iron เราสามารถ craft ดาบแบบไหนได้บ้างเนี่ยทุกคน เฮ้ย มันก็ดาบธรรมดาปะเธอ มันไม่ได้แบบหน้าตาแปลกไปอ่ะ เฮ้ย มันมีหน้าตาแปลกไปมันมีแบบยาวๆด้วย
ต้องมีเส้นใยด้วย
เออ ใช่ต้องมีเส้นใยค่ะ ไม่ได้
เราไม่มี
ใช่ใช่งั้นเก็บไว้ก่อนไม่เป็นไร
iron มีดาบ
โอเค งั้นขุดแร่ก่อนแล้วกันนะทุกคน เฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะนั่นมันใช่ iron หรือยัง เอ้ย iron
โอ้มันคราฟเป็นแบบแนวต่างๆมันก็จะเปลี่ยนดาบไปเรื่อยๆอุ้ยเหี้ย
ใช่ใช่ใช่ นี่เราเจอ iron จริงๆด้วย
ไม่จะจะมาขุดเหรอนี่ทอง
ทองขุดไม่ได้อ่ะ ต้องต้องทำที่ขุด iron ถึงจะขุดได้ มีดบินเลยเหรอ
เคมีดบินว่ะ
โอเค มีดบินเหรอ
เฮ้ยเนี่ยปาได้ปาได้ด้วยมีเป้าด้วยเป้าเปลี่ยนเธอลองถือดิห้ามปานะ
ฮะ ปาแล้วจะหาย
ให้ดูเฉย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขอลองหลบหลบ อุ้ย อุ้ยมีดบินว่ะ
เก็บได้
มีดบินว่ะ
โอเค โอเคมีดบินว่ะ <laughs>
เฮ้ย อย่างอย่างโหด เธอขอ iron หน่อย เขาจะ craft ที่ขุด iron เขาจะได้ขุดทุกอย่างได้
อยากได้ iron เนาะรับไป <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็
ใช่ เอามา
iron
เอาเลย ถ้าเจอเจอ iron เอาเลย เพราะว่าเราจะได้มีชุดเกราะ iron นะทุกคน เฮ้ย แล้วนี่มันคือแร่อะไรอ่ะ มันคือ lapis ป่ะนี่
ก็ตามเขามาโหล
เฮ้ย เฮ้ย lapis แป๊บนึงแป๊บนึงเขาเจอตรงนี้อยู่ เขากำลังสนใจ
มาดิครับมาดิครับมาต้อง test เดทมิดบินโอเค
เฮ้ย รอก่อนได้ไหม ฉันเจอ เฮ้ย ฉันเจออะไรอ่ะ
ที่แร่อะไรม่วง
อะไรอ่ะ แชป sapphire อะไร ocean สักอย่างอ่ะเธอ อุ้ยอุ้ย
ๆโม
อุ้ย monster กระเด็นเลยอ่ะอ๋อมันตกหลุมเรา มันตกหลุมพรางเรา
เอ้
เออเอ้ย
ย
เอ้ย มันตกหลุมพรางเราปะ
โคตรแรงอะปาทีเดียวเว้ยลดห้าเลยอะ
จริงเหรอโอ้ยอย่างงี้ น่าสนใจ
เจอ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 เราเห็นแร่อะไรนี่ตรงนี้นี่ดูดิห
ไหนไหนัไหนไหน
นมานี่นี่เห็นไหมเนี่ยม่วง
อ๋อ ม่วงๆลองขุดดู อันเดียวที่เขาขุดหรือเปล่า ใช่มั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ใช่
ๆใช่หรือไม่ใช่
ใช่ มันชื่ออะไร supply สักอย่าง
sapphire
เออ supply supply สักอย่าง
sapphire
มันคือแร่อะไรคะ
เป็นอัญมณีอะ sapphire อะ sapphire ก็คือ
อื
sapphire อะฉันไม่รู้จะพูดว่าอะไร
มอ๋ออ๋อ <laughs> sapphire ก็คือ sapphire โอเค thank you
เอ้ยไปได้ obsidian shard มาจากไหนเนี่ย Nether คืออะไร
ในกล่องไง ฉันเห็นเธอได้มาจากกล่อง
ของเยอะมากทุกคนวัดนี้
จริง ตอนนี้พี่ได้ redstone มาเผื่อว่าจะทำวงจรอะไรได้นะ
เด็กมีดบินโอเคไม่แน่
อย่า อุ้ยอุ้ยโอเค มีดบิน
เด็กมีดบินโอเค
เออ หมุนเหรอหมุนเหรอ
โอ้มีดบินโอเคโอ้ย
เรามาสองเรามาสอง
มีด มีดกระเด้งใส่ตัวเขา
เหรอ เรามาสอง เราไม่กลัวหรอก อุ้ย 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 ตรงนี้เราต้องเอาให้ทุกอย่างให้หมดทุกคน ไหนๆเราก็มาแล้วอะนะ
แม่มดโอ้ยโดนพิษ
ว้าย โอ้ยแม่มดมาไงอะลบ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 ก่อนนะ เดี๋ยวเขาไปแทงตี
โอ้ยเขาโดนอยู่โอ้ย
อ้าว ติดพิษ ติดพิษ
โอ้ย
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเลือดไหล
โอ้ยแรงมากโอ้ยพิษแรงมาก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยพิษแรงมากเลยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยต้องหลบก่อนนะ
เห็นเลยโอ้โหโดน
ต้องหลบก่อนนะ เฮ้ย
ตึกตัก
เฮ้ย
ตึกตัก
เฮ้ย พออยู่สักที เมื่อไหร่จะหายติดพิษ เราต้องพกถังนมมาบ้างเนี่ย
พอแค่นี้ก่อนไหม เพราะว่าอันตรายเกินอ่ะ
เอ้า โอ้ย เดี๋ยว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  เรากลับดีกว่า
กลับคือ
ไปไปเรากลับ เรากลับ
ไปบ้านดีกว่าไปแล้วจ้ากลับแล้วจ้าทิ้งเอ็นแล้วจ้า <laughs>
เอ้ย ทิ้งเขาได้ไงนะเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงข้างหน้าแต่เธอ
อ้า ไม่นะ อุ้ยเขาถืออาวุธสองอันเลยอ่ะ
เธอ
เธอปามีดไป ปามีดไปจัดการเคเอ็นตัวปลอม
ไงอะก็ปาไม่โดนอ่ะ
ไอตัวเขียวมาเลย เอ้ย เกือบโดน
<laughs>
เกือบโดน ถอย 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 เดี๋ยวเขาสตันให้ ตี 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 ตีไปหนึ่งทีแล้ว เออ
เด็กจริง
หลังหักไป อ้า
เด็ก
โดนเขา นี่เขา นี่เขา ใจเย็น เอ้าเดี๋ยวเขาใช้เอง
ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาใช้เอง เขาจะจัดการเคนเคซี่
ไม่ ปาโดน
นี่แน
เขาปาโดนนะแต่ว่าก็กระเด้งกลับมาโดนเธอไง
่ อ้าวเธอได้อาวุธไหมเมื่อกี้
เก็ตไหม ได้แล้วได้แล้วไอ้ได้มีดคืนไม่เห็นมีอาวุธเลย
อุ้ยอุ้ย เอาเหรอ มันถืออาวุธแต่ไม่ได้ของอ่ะโหทุกคนเลือดไหล
ใช่ไม่ได้
เลือดไหล บอกเลยเลือดไหล อุ
จริง
อุ อุ
โอ้ยไม่รี
เจออีกแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผ่านไปเลยหน้าด้าน
<laughs> หน้าด้านพอ หน้าด้านพอนะบอกเลย
ออกทางไหน
เกือบเอาตัวไม่รอด แต่เฮ้ยถ้ำแบบถ้ำดู challenge เนี่ยถ้ำดูมีอะไรอ่ะ
อัศวินหาง <chuckles> กำเนิดใหม่อัศวินหางจุกตูด
<laughs> วิ่งหนีหางจุกตูดเลย
โอเคครับวันนี้เราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็แบบ <tsk> สนุกนะ monster แบบมันตื่นเต้นเร้าใจดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ monster เยอะมาก
มันดูไม่ธรรมดานะครับเออนะครับยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย